เก็บมะนาว เก็บมะนาวให้พี่หนุ่ย เพื่อนบ้านที่น่ารัก เดี๋ยวกันพี่หนุ่ยขอมะนาว เอาวางก่อนนะจ๊ะ พี่หนุ่ยจะเอาไปใส่ ต้มใส่ขิง เนี่ยหัวเหลืองๆเก็บได้แล้ว ไอเฮียเราก็เก็บไปกิน เยอะ หมดรุ่นเดี๋ยวก็จะตัดแต่งกิ่งเขาแล้วนะเนี่ย เก็บได้อีกเยอะเลย เนี่ยลูกอย่างเงี้ยเก็บได้แล้วเนี่ย เอาลูกโตๆหน่อยดีกว่า พี่สาวก็มาเก็บไปเยอะแล้ว เนี่ยลูกโต วันนั้นพี่ตุ้มก็มาเก็บไปตั้งเยอะ อึ๊บ เนี่ย แบ่งกันไปอู้ลูกโตเนี่ย พามาเก็บมะนาว เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งกิ่งมะนาวแป้นดกพิเศษเราแล้ว จะให้เขาแบบ โตแบบ balance กันนะจ๊ะ อันนี้ กิ่งเริ่มเอนแล้วเห็นไหม กิ่งใหญ่เงี้ย เขาจะเริ่มเอนละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดแต่งเขาให้กุดๆเลยนะ คือมันต้องไม่เสียดายนะ ถ้าจะรักษาต้นเขาไว้เนี่ยเราจะต้องไม่เสียดายนะ ตัดแต่งเขาใหม่เดี๋ยวเขาจะแตกยอดแตกออกมาแล้วก็เป็นทรงพุ่ม สวยงามแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่อง กิ่งเอ็นไปทางนู้นเอ็นไปทางนี้ เราไม่ได้ทำคอกทำหลักเหล็กอะไรให้เขาไงเดี๋ยวเราจะต้องตัดใจนะ มันต้องตัดใจ จริงๆต้องตัดแต่งกิ่ง ให้เขาเป็นทรงพุ่มสวยงาม จะได้แตกเราจะตัดให้เขาเตี้ยๆด้วยแหละ ไม่ได้แตกลูกจริงๆมีลูกที่จะให้เราเก็บอีกเยอะแยะ เด็ดออกมาแล้วต้องทิ้งไว้ประมาณ3 วันเดี๋ยวเขาก็จะนิ่ม นะจ๊ะทุกคน ไปแล้ว พาเก็บมะนาว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ แค่นี้นะ